นิดนึง
มึกโอ้
เอ้ยสองลูกเลย
สวยด้วย
ว้าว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 
เยี่ยม
ไอเนี่ยเชียร์ด้วยนี่นะ
อันนั้นสอง
กูคิดในใจกูหมดแรงแล้ว
แล้วอีก 3ลูก
อีกสามลูกที่รัก complete เลยตรงนี้
ถึงไหมล่ะโอ้ถึงอยู่
เฮ้ย ไอ้ยะ มาเลยสู้เขา
ดูชีพเอาเตารีดมา
อีกนิดนึง อ๋อเตาดิ
ไอ้เหี้ยพอดีโอ
ยะ
ลูกให้ญ่
นึกว่าจะร่วงใส่รถพอดี
เออ
นั่น
ไอ้เหี้ยยะโอ้ กิเจ มีการเอามือไปรอง <laughs> เซียนมากนะ
ไอ้ยะ
เอาลูกน้อยบ่
แสดงขนมจวดดบติดเป็นไปไงกันบ้านกันนี่
ทำมาฝึกงานหน่อย
เออเรามาฝึกงานสวัสดีค่ะ
ปีหน้าก็คงจะคล่องแล้วแหละ
ปีหน้ามาอีก
พี่นามาบ้าน
ไม่ปีหน้าหรอกเดี๋ยวอีก2อาทิตย์2 อาทิตย์มาอีก
มันไม่อันนี้เหรอเนี่ย วันเสาร์หน้ามันไม่สุกเหรอ
จะไปรู้ไหมล่ะ
ก็สุกพอดี
เก็บลูกยาง
มดแดงด้วย ไหนเฮีย มันจะกินลูกนี้ก่อนกินยากๆได้
ลูกเรียวๆอ่ะเขาว่าหวาน
แล้วนะเนี่ย
เนี่ยดูดิมีแต่เขียวๆเลยหูถ้าตรงนี้เนี่ยก็เต็มถังละ
เนาะ ถ้าอันนี้มันสุกพร้อมกันเนาะ ตัวมาเขย่าอันนี้ดิมันเกือบเหลืองกันเนี่ยสองสามลูกเนี่ย
นี่เอาไม้มาฟาดฟาดก็น่าจะได้อยู่
เออ
เก็บให้หมดนะเสียดายมัน <laughs> เอาไปไหนแล้วจะมาถ่ายรูป <laughs> โอ้นี่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวชิมสักลูกก่อนนี่ เดี๋ยวจะได้
ไม่หวานมากแล้วนี่
หวานนะต้นนี้หวาน
ต้นนี้หวานกว่าเพื่อนเลย
เออว่ะ ใช่ฮะ
เห็นมีแต่เปลือกอยู่ข้างล่าง
มันสิ
ครับ
น่าจะลิงหรือเปล่า
ลิงอะไรตัวคนนี่แหละ
ว่ะ หวานหวานมากเลย
หวาน
หวานจริง
เพราะอันนี้อร่อย
มาก
ใช่นี่แหละไอ้ข้างบนน่ะเราเก็บต้นนี้
อืม เพราะอันนี้อร่อย
หวานเจี๊ยบเลย
แบบมันหวานอมมันหวานอือฮะอือฮะ
ว้าย
อร่อย
เมื่อก่อน
เขย่าเลย
ไม่เคยชอบกินปุยว่าไม่อร่อย พอได้กินปีที่แล้วล่ะแต่เขาโอ้ อร่อย
ไม่เคยมาเลยกีตา
อะไร นี่เห็นไม่เคยมาของแท้